ดีครับมื้อนี้ลงมาน้ำมูลพอดีเจอหลวงพ่อเพิ่นเฮ็ดความสะอาดเห็นบ่ครับเยอะแยะเลย เพิ่นร่วมมือร่วมใจดีคักญาติโยมบ่มีจักคนมีแต่หลวงพ่อล้วนๆเลยเห็นบ่ครับ เพิ่นขยันหลายเห็นบ่ เพิ่นมาเฮ็ดความสะอาดรอบเกาะเขาเอิ้นเกาะแก้วเด้อนี่เป็นเกาะกลางแม่น้ำมันเป็นไอ้ปราสาทเก่าสมัยโบราณนั่นล่ะ แต่ซุมื้อก็บ่มีเผาผีจีผีอยู่ในนี่แล้วล่ะเพราะว่าเขามีเมรุมีหยังอยู่เนาะ เห็นบ่หลวงพ่อเพิ่นมาเฮ็ดความสะอาดเพิ่นขยันหลาย เพิ่นบอก เฮ็ดจนหลอกเพิ่นเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วเพิ่นสิเข้าวัดละ <laughs> เห็นบ่ เพิ่นเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วเพิ่นสิเข้าวัดละ เพิ่นมาเฮ็ดแต่ฉันข้าวเช้าแล้วก็มาเฮ็ดนี่ก็สายแล้วเนาะเห็นบ่เพิ่นร่วมมือร่วมใจกันดีหลาย เห็นบ่ครับ หลวงพ่อเพิ่นขยันหลาย นี่ล่ะครับวัดบ้านนอกเนาะร่วมแรงร่วมใจกันดีหลายอยู่ บ่คืออยู่ บ้านในเมืองหลวงเด้ อยู่บ้านนอกเฮาขนาดหลวงพ่อเพิ่นก็ยังเฮ็ดเวียกเลยนี่เพิ่นบ่ได้พึ่งพาอาศัยญาติโยมเลย เพิ่นมาถางป่าถางหยังเฮ็ดความสะอาดบ่ใกล้งานปาริวาสละเพื่อญาติโยมเข้ามานั่งเล่นมาหยังเพิ่นก็มาเฮ็ดกันเห็นบ่ครับ บ่มีญาติโยมจักคนเลยมีแต่หลวงพ่อเพิ่นมาเฮ็ดกัน ร่วมแรงร่วมใจดีครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ เห็นบ่ เฮ็ดเลยหลวงพี่เฮ็ดเลย เห็นบ่พุ่น ญาติโยมบ่มีจักคนเลยมีแต่หลวงพ่อร่วมแรงร่วมใจดีครับ
หลวงพ่อมีแต่หลวงพ่อ
<laughs>
หลวงพ่อหลวงปู่หลวงตา
ครับผมหลวงปู่หลวงตาเนาะ
ร่วมมือร่วมใจจังได๋หลวงพ่อมีแต่โต
<laughs> เห็นบ่ครับเพิ่นเฮ็ดใกล้สิแล้วแล้วเพิ่นสิขึ้นวัดแล้วล่ะเห็นบ่พุ่น เพิ่นสิขึ้นวัดละเพิ่นร่วมแรงร่วมใจดีครับ มันใกล้งานปาริวาสนำเนาะเพิ่นก็เลยมาเฮ็ด ขยันหลาย เข้าไปในวัดเพิ่นก็บ่อันนี้เด้ เพิ่นก็บ่ได้อยู่เด้เพิ่นก็แบ่งหน้าที่กันเป็นสัดส่วนนี่อยู่ในเขตวัดก็ได้มีดูแลต้นไม้มีตัดหญ้ามีหยังสารพัดสารเพเนาะอยู่ในเขตวัดก็ได้ เพราะมันนี่ใกล้งานปาริวาสเพิ่นก็เลยมานี่เฮ็ดทางเพื่อญาติโยมเข้ามาหลายก็สิได้มาเดินชม มันเป็นป่าช้าเก่าหรอกครับแต่สมัยโบราณโบราณเนาะ ก็ดีอยู่ เห็นบ่ครับ ญาติโยมบ่มีจักคนเลยมื้อนี้มีแต่หลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาละเต็มเลยขยันร่วมแรงร่วมใจกันดีหลาย เห็นบ่ครับ ของผมช่องอันนี้ครับคนบ้านนอกราศีทวีนะ เห็นบ่ครับเพิ่นเฮ็ดไก่สิ ครับเปิดแต่ว่าอันนี้ที่ถ่ายไว้ยังบ่ทันได้ลงง่ายเด้อ บางเทื่ออาจ มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะสิได้ลง
ไม่ ลง
แม่นบ่ เดี๋ยวมื้อแลงผมลงเลยสั่น ครับครับ เห็นว่าหลวงพี่หลวงพ่อหลวงตาเพิ่นบอกว่าลงเลยลงเลยเพิ่นว่าเห็นว่าเพิ่นขยันหลายครับหลายองค์หลายรูปนี่เพิ่นมาซอยกันพื้นที่กว้างเติบนี่เป็นปราสาทเก่าสมัยโบราณ เพิ่นก็เฮ็ดแต่เช้าแล้วเนาะเพิ่นก็นี่ละเพิ่งมาแล้วเพิ่งมาจบหม่องนี้พอดีเลย เพื่อญาติโยมเพิ่นมางานปาริวาสเพิ่นก็สิได้มา ย่างมาหยังมาเที่ยวเล่นบางเทื่อญาติโยมก็มาต่างถิ่นเนาะก็บ่แม่นแต่คนในบริเวณนี่บางเทื่อก็มาทางไกลอยู่ เขาก็อาจสิมาเดินเล่นแถวนี่ล่ะเกาะกลางแม่น้ำมันเป็นปราสาทเก่าสมัยโบราณเนาะ เขาก็อาจญาติโยมบางเทื่อเขาก็อาจจะมาเดินเล่นเดินหยังจังบ่ได้เหยียบน้ำเหยียบหยังว่าเพิ่นก็มันก็ยันโอ้หลวงพ่อหลายรูปเลย เห็นบ่ครับ เพิ่นขยันเพิ่นมันหลาย ญาติโยมบ่มีจักคนเลยวันนี้มีแต่หลวงพ่อเขาร่วมแรงร่วมใจกันดีครับ เห็นบ่หุ่น โอ้ทางใต้เพิ่นก็มา เห็นบ่ครับก็ดีเด้อล่ะครับ บางเทื่อญาติโยมต่างถิ่นมาก็อยากมาถ่ายรูปข้างแม่น้ำเนาะก็มาเดินก็บ่ต้องมาเหยียบน้ำเหยียบหยังเนาะ บ่ต้องมาเหยียบน้ำ ครับผม บ่ต้องมาเหยียบน้ำเหยียบหยังเพิ่นก็ปัดกวาดให้เรียบร้อยเลยเฮาบ่ฮู้ว่าบางเทื่อญาติโยมอาจมาจากต่างถิ่นก็ได้แม่นบ่ครับ เขาอาจจะบ่รู้ก็อาจจะอยากมาเดินเล่นหรือนั่งย่างเล่นแถวริมน้ำนี่ มาถ่ายรูปถ่ายหยัง มาก็บ่ต้องมาเหยียบน้ำเหยียบหยังไอ้หลวงพ่อหลวงพี่หลวงตาเพิ่นเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วบ่ต้องมาเหยียบน้ำอีกละสบายเลย เพิ่นปัดกวาดให้เรียบร้อยเลย ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดสิแล้วแล้วล่ะนะเห็นบ่เพิ่นสิขึ้นละ เพิ่นเฮ็ดนี่ก็พื้นที่กว้างเติบเด้ครับเพราะว่ามันก็กว้างแต่สมัยแต่ก่อนแฮงกว้างแฮงกว่านี้เด้ ต้นไม้ใหญ่ๆนี่3คน4คนโอบเนี่ยโอบบ่หุ้มเนี่ยครับแต่ว่าน้ำเขามาเซาะเนาะ ไอ้จังซี่ล่ะไอ้มันติดแม่น้ำน้ำเซาะกับต้นไม้ใหญ่ๆก็ล้มไปหมดล้มหายตายจากไปหมดก็เหลือแต่ต้นน้อยๆกิ่งน้อยๆนิดเดียวเอง หมดครับ ก็เลยเหลือบ่หลายเหลือนิดๆนิดเดียวเองนี่ เห็นบ่ หลวงพ่อเพิ่นขยันบ่ เห็นบ่ครับ เพิ่นมาเฮ็ดทางเดินทางหยังไว้เพื่อญาติโยมว่างานปริวาสใกล้เข้ามาเพื่อเขาได้มาเดินบางคนก็อยากมาเดินชมธรรมชาติข้างแม่น้ำเนาะ มาถ่ายรูปถ่ายหยัง หลวงพี่หลวงพ่อหลวงตาเพิ่นก็มาเฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยเลยญาติโยมทางต่างถิ่นมาเดินมาเหยียบป่าน้ำป่าหยัง วัดก็บ่ได้ใหญ่โตหรอกครับเพราะว่ามันเป็นวัดชนบทเนาะ วัดชนบทมันทุนก็บ่ค่อยหลายเนาะบ่คือจังวัดในเมืองหลวงที่เขามีทุนหลายๆมีญาติโยมรวยๆเขามาบริจาคเขาก็อยากเฮ็ดหยังเขาก็เฮ็ดได้ง่ายเฮ็ดได้ว่องไวเนาะ นะฮะวัดบ้านเฮาก็เป็นวัดบ้านนอกวัดอยู่ในพื้นที่ชนบท มันได้ดีขนาดนี้หลวงพ่อขยันขนาดนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเนาะครับเนาะ ซั่นก็มื้อนี้ก็บ่มีหยังเด้อซั่นก็แค่นี้ล่ะพามาเบิ่งหลวงพ่อเพิ่นขยันมันเพิ่น ร่วมแรงร่วมใจมาซอยกันพัฒนานี่รอบชายน้ำรอบเกาะแก้วเป็น ปราสาทเก่าสมัยโบราณเพื่อญาติโยมเพิ่นมาจากต่างถิ่นเพิ่นสิได้มาเดินมาหยังเนาะ ซั่นมื้อนี้แค่นี้ล่ะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ